สวัสดีจ้า Mem Sin จ้า Mem Sin มาอัปเดตราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 2 เดือนเมษายนปี 2563 ประกาศราคาครั้งที่ 2 เวลา 14:14 น.ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของ Mem Sin ด้วยนะคะ Mem Sin ขอเปรียบเทียบราคาของครั้งที่ 1 ที่ผ่านมานะคะ จะได้มองเห็นราคากันชัดๆ ครั้งที่ 1 ของวันที่ 2 เดือนเมษายนปี 2563 ประกาศราคาเมื่อเวลา 9:25 น.ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ทองคำแท่ง 96.5% ขายออก 24,850 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% ขายออก 25,350 บาท ราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 2 เดือนเมษายนปี 2563 ประกาศราคาครั้งที่ 2 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ประกาศราคาเวลา 14:14 น.ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 24,750 บาท ขายออก 24,950 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 24,301 บาท 48 สตางค์ ขายออก 25,450 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 2 เดือนเมษายนปี 2563 ประกาศราคาครั้งที่ 2 เวลา 14:14 น.แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ราคาของครั้งที่ 2 ก็ปรับบวกขึ้นไป 100 บาทด้วยกัน ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของ Mem Sin ด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ Mem Sin นำเสนอในทุกๆวันมาอัปเดตราคาทองให้รับชมรับฟังพร้อมเปรียบเทียบราคา ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของ Mem Sin ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ